ครับหวานๆพี่น้อง อืม จำเจ้าผม สวัสดีครับพี่น้องข้าวเช้าครับข้าวเที่ยงนะครับ บรรยากาศครับ อาหารสิงโตครับ โอ้ย นี่แหละครับ ของมักผม ลาบห่านผมครับ จอนนี่แซบอุบลราชธานีนะครับ อืม ลาบขมต้มแซบนะครับ กับบรรยากาศแซ่บๆนัวๆนี่ครับ บรรยากาศต้ม หอมๆน้ำใสๆ มีทั้งต้มแซ่บต้มขมต้มเปรี้ยว มักขมก็บอกพ่อครัวบอกทางร้านนะครับ นี่ครับเจียว อี ที่เด็ดที่เด็ดบอกพริกหน่วยบอกพริกสวน มีโอกาสผ่านมาอุบลนะครับ แวะมากินลาบขมต้มแซ่บไก่ย่างปลาเผาส้มตำอาหารไทยจีนซีฟู้ดณร้านจอนนี่แซ่บปุ่นนะครับพี่น้องลูกค้าเต็มเลย เขาออกนะซูมไปบางซุ่มซุ่มมาเมื่อซุ่มขยายเออเต็มห้องแอร์เลยนะครับ สงสัยต้องขยายห้องแอร์เพิ่มอีกแล้วครับพี่น้องเขาออกรถลานจอดรถตรงนี้นะครับรถจอดเต็มนั่ง ในอาคารมันร้อนนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะนั่งตามซุ้มด้านหลังซุ้มริมน้ำแล้วก็ห้องแอร์นะครับ อ่า มันเอาสังด้วยสันไทยนะครับเนาะร้านผมกลางวัน แต่กลางคืนเนี่ยนั่งเต็มเลยบรรยากาศดีร่มเย็นนี่จอบอล มาเบิ่งครับนี่ผักนี่ นี่ผักต้องผักลาวๆมันยัง original เนาะพี่น้อง ผ่านมาอุบลเอ้า ข้าวเหนียวก่อนร้อนๆนะครับเสิร์ฟด้วยข้าวเหนียวร้อนๆอุ้ยตับหวาน จำเจียวก่อน นี่พี่น้อง นี่ อืมอืมอืม อืม อืม สุดยอดครับ อยากให้มาซิม เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าครับ มาอุบลอย่าลืมมากิน แซ่บ แล้วหวานๆ อืม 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 แซ่บครับพี่น้อง เนื้อ อุบลมีที่เที่ยวมากมายครับ มาเที่ยวอำเภอโขงเจียมสิรินธรหรือจะไปพักรีสอร์ทผมที่สิรินธรก็ได้นะครับ อืม อืม ใครสนใจเสื้อมือปราบ สั่งได้ตามแอดมินที่ปักหมุดเลยนะครับตามลิงก์ ลงหอนหน้าบ้าน หรือจะเป็น ของฝากปลาส้มหนังที่กองหมูหนังควายต้มหนังควายจี เรียบร้อยพี่น้อง กินของกัน อืมตับหวาน อืม อืม ตับหวานพี่น้องอืม จำเจ้าผม อืม มันสุดยอด อืม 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 บ่ตายไงหรอกนั่นนี่ กินข้าวแซ่บอยู่ ผ่านมาอุบลครับ เดี๋ยวไปพักรีสอร์ทผมกับอยู่ที่นินทรนะครับเด้อ ของฝากร้านกาแฟกับอยู่ร้านจอนนี่แซ่บ แซ่บครับ ลูกค้าเขาออกวันมือรถร้านจอดรถเต็ม อืมอืมร้านจอดรถเต็มที่ ลูกค้าเขามาเรื่อยๆมันฮ้อนพี่น้องมันขึ้นฝนตกหนัก ใครเนี่ยได้นั่งในห้องแอร์ คักคักคัก ลองมาซิม ลาบผมหั่นตอนนี้ เรียบร้อยพี่น้องเนื้อแตกซ่าๆเลย ใบบักตูม ใบบักตูม อืม เอาพริกหน่วย กัดคำใหญ่ๆ เอาเรื่องห่อนๆ ขอน้ำนิดหน่อยกินสักแก้วเลยน้อง ใส่เหยือกมาเลยมีเหยือกวะ อืม อืม แบบหลาย ผ่านมาอุบล แวะมากินข้าวด้วยครับพี่น้องเออ เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าฮอดเที่ยงคืน แซ่บ โอ้ นี่แห้ง ขอเหนียวหน่อยเบิร์กติ สุดยอดเลย อืมมาผ่านมาอุบลราชธานี แล้วมากินเขาครับ แซ่บ สนใจฝากซื้อค่าของฝากจอนนี่เสือยืดมือปราบ ตักได้ในลิงเลยนะครับเด้อแซ่บหลาย เนื้อแตกซาๆเลย ปลาเผาก็มี แล้วเอาปลาเผามาโชว์หน่อย ไก่ย่างก็ขายดีดีปิ้งน้ำมันท่านปลาเผาก็ขายดีดี ของค้าลูกค้าห้องแอร์เหรอ เออปลาเผา นี่นะครับปลาเผาเผาใหม่ๆสดๆกินก็ตำบักหุ่ง อืมเอาเสิร์ฟเสิร์ฟเลยบ้างไปเสิร์ฟเลย อืมผ่านมาอุบลนะครับไก่ย่างปลาเผาลาบขมต้มแซ่บอาหารไทยอาหารอีสานอาหารซีฟู้ดมีหมดครับจอนนี่แซ่บห่างจากสนามบินเพียงหนึ่งกิโลเมตรห่างจากสถานีรถไฟเพียงหนึ่งกิโลเมตร มาอุบลแวะมาให้กำลังใจกันครับผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับเด้อ อืมผ่านมาอุบลหรืออยากไปพักรีสอร์ทผมสิรินธรนะครับจัดเลี้ยงจัดเกษียณโทรติดต่อได้ตาม เบอร์โทรเลยศูนย์ หก สอง เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด ห้า เก้าหรือจะจองโต๊ะที่นี่ศูนย์ หก สาม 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 ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปดนะครับลาไปก่อนอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขทุกคนครับจากใจจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ